ไปได้ผักมาพี่น้อง ไปเก็บมาเมื่อกี้นี่จ้า เมนูต้มไก่ก็อยู่ในหัวทันที แล้วมาต้มไก่กินพี่น้อง มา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 นี่ทั้งใบมะขามทั้งใบหม่อนเนี่ย น้ำแกงอุ่นๆจ้า บีบมะนาวลงไป เรียบร้อย เด็ดผักไว้ใส่หม้อแกงจ้ะ หม้อแกงเรา แซ่บนัวได้ที่แล้วพี่น้อง ก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมเนาะ อันนี้ก็ใส่เอ่อหน่อไม้ดองใส่มะขาม มีมะเขือเทศก็ใส่ลงไปด้วย เออ อันนี้ โอ้ยโอ้ยมาชิมตอนนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เติมใบผักอ่ะจ้า ใบหม่อนสวนหนึ่ง ก็ใบมะขามอ่อน แต่ใบมะขามอ่ะ ก็อันนั้นมันเปรี้ยวไม่พอจ้ะ ก็เลยใส่มะขาม เพื่อความมั่นใจ เพราะว่าต้มไก่นี่จะคาวไม่ได้เด็ดขาดเลย เอาผักใส่ มันเต็มหม้อย้อนผักนี่แหละพี่น้องเนี่ย อืม ปาดพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาด โครงไก่แล้วก็ตับไก่พี่น้อง โอ้ย อุ่นเข่ากันเด้อ อุ่นเข่ากันเด้อ โอ้ย หิวหิวหิว หิวข้าวหิวข้าว เด้จีเอาไง ตับก็ใส่หลายอยู่จ้า เป็นคนชอบกินโครงไก่จ้า เนาะ เป็นคนชอบกิน โครงไก่ กินในเมื่อนี้แหละเนี่ย กินในเมื่อนี้ละเนี่ย แค่นี้ยังไม่พอ นี่ เปรี้ยวบักนาวอีกพี่น้อง เอาให้มัน สมคักๆไปเลย โอ้ยหิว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  อย่าไปกินหลายเข่าสองกระสอบก็พอ มาค่ะเพื่อนๆ มากินต้มไก่กับปาลิดาเด้อ อืม อืม หลายคัก เอื้อนด้วยความจริงใจ ถ้าไม่พอกินเดี๋ยวต้มให้ใหม่บะเดยภาษาโค้งไก่หนึ่งเนี่ย <laughs> เสริมตับนิดนึงจ้ะ เสียบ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 กำลัง ห่อนพอกินนี่แหละเนี่ยนาซีสดได้เลยจ้ะ มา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  มากินกันเลย โอ้ยยังห่อนหลายอยู่ สมคักพี่น้อง โอ้ย อืม มันกินต้มอึ่งพอแล้วเนี่ย อืม อืม มันกินต้มอึ่งพอแล้ว อืม แซ่บซดน้ำคล่อง คล่องคอ อืม กินนั่นสิว่าเป็นตาอ้วนดอกไม่เอาเนาะ ไม่ใช่อ้วนมองขนมเนี่ยไปอยากกินขนมบ่อยค่ะ ชอบใบหม่อนด้วยพี่น้อง ใบหม่อนใบมะขามใบกระเจี๊ยบแดง แกงอีหยังถ้าออกเปรี้ยวๆมักคัก แล้วมันแกงจังใดบัดนี้ อืม ตั้งน้ำปุ๊บ ปาริดาไม่ได้ใส่ผงชูรสเด้อปาริดาใส่อ่า ซุปหมูก้อนไปครึ่งก้อน อืม แทนผงชูรส ใส่น้ำมันหอยไปสัก หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งเพราะว่ามันอันนี้มันก็เยอะอยู่เนาะ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดหัวหอม ลง ต้มให้มันออกรสออกชาติอ่ะ หนักไฟแข็งๆ ก็ไอ้ไก่ลง พอไก่สุก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ หน่อไม้ดอง เขือเทศลง ต้มต่อสักครู่ ถึงจะเอามะขามลงนะอืม เพราะว่าไก่นี่มัน มีความเสี่ยงที่จะคาวเราต้องใส่มะขามด้วย เด้ โครงไก่ไหมเนื้อหลายอยู่จ้ะ นี่ก็ ทำ ไฟ อ่อนๆเนาะ มันเปลืองแก๊ส คือว่าต้มให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อจ้ะ ให้มันสุกให้ดี อืม ชิมรส ถ้าจืดก็เติมน้ำปลา ชิมให้มันได้รสได้ชาติ อำลำ <laughs> จังไหนแหละ นัวพอดีพอดีอะเนาะ อืม อย่าไปกินเค็มอะไรเด้อพี่น้องอืม เอารสชาติพอดีดีแหละ เดี๋ยวก็เร่งไฟให้แรง ใส่ผักกันใบหม่อนกับใบมะขามบึ้มลงไปค้นเข้ากันไปเนี่ย รสชาติมันก็จะ เปรี้ยวๆพอดีพอดี ช่วงนี้มะนาวถูกพี่น้อง สายดาก็เลยราดมะนาวเข้าไปอีก เพื่อความบันเทิง แล้วก็ตักน้ำแกงออกมา น้ำแกงตอนไก่สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตักออกมาพักไว้เพราะอุ่นๆเนี่ย บีบมะนาวลงไป จะกินกับเอามาราดให้มันหอมขึ้นไปอีก กระดูกนี่เดี๋ยวจะแทะทีหลัง อืม โอ้ย ของอร่อยราคาประหยัด ดีต่อสุขภาพ นี่ไปหาเก็บมาได้นี่ ใบมะขามกับใบหม่อนใช่ไหม ขังลวดแถวๆนี่แหละเนี่ยเขากินกันอยู่จ้ะสวนครัวน้อยเขาเนี่ย แล้วว่าโอ้ช่วยมาตัดหน่อยช่วยมาตัดหน่อยมันจะได้ป้งว่าฉันว่ามันจะได้แตกยอดใหม่มันเด้ เบ้ยดีค่ะ วันหลังทำขนมมาไปแบ่งเขากินดีกว่า โอ้ย พอสิเบรกแล้วพี่แล้วน้องก็ เบรกไม่ได้ยักเถอะ แสบหลายแสบหลายแต่เบรกจังหน่อยก่อนนะ อุทัยทิพย์ เครื่องดื่มแบบไทยๆสดชื่นแจ่มใส นะวันนี้ของหวานก็จะเป็นลำไยจ้ะแต่ลำไยก็จะกินบ่หลายดอกแต่ว่าจะเอาไปทำอ่าข้าวเหนียวเปียกลำไยนะ ปีนี้ลำไยแพงกว่าทุกปีนะ แต่พอได้อยู่จ้ะตอนนี้มันเริ่มเทครัวแล้วมันก็จะไหนถูกลงอย่างจักหน่อย เดี๋ยวจะกินต่อแบบด่วนๆนี่แหละ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมชมนะ ช่องนี้ดูแล้วเบาสมองนะ อาหารก็ราคาหลักสิบหลักยี่สิบนี่ละนี่ อืมขั้นพี่น้องอยากกับเฮ็ดกินตามก้นได้เลย คือกินเลียนแบบได้อะอืมดูเพื่อความสบายใจเนาะการปรุงการอะไรก็อาจจะบอกนิดหน่อยเนาะเพื่อนๆจริงๆก็ทำเป็นกันอยู่แล้วล่ะ ก็ทำตามใจปากตัวเองอยู่แล้วล่ะนะเจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. This is a easy Thai food นะ easy and cheap uh, ingredient mm-hmm. But so delicious อ่ะนะ See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.